บายดีมันนี่กลับมาพบกับสั่งสักเซว่นาแนวมันนี่ <c oughs> เท่าก็จะมาเฮ็ดวิธีแบบดาวน์โหลดเพลง YouTube จาก YouTube ดาวน์โหลด MP4 วิดีโอจาก YouTube เนาะโหลดจาก YouTube เนาะขั้นตอนที่นึงแล้วเข้าไป Google a ซ c h ำวมาส,สาแนวสนับทุกแอปนี่เนาะเซตต่เไปมันจะมา ช่องสุดนี่เนะนาะสนับยูทูบดาวน์โหลดวิดีโอยูทูบและวเฟซบุ๊กฟรีนี่เนาะในสุดนี้เลยคลิกเข้าไปจะบอกเขาดาวน์โหลดเท่าสิ่งดาวน์โหลดจะมีเนี่ยกดตกลงมันจะเด่งไฟขึะนะ้นมาเนี่ยมันจะเนี่ยนะตัวจัดก,การการดาวน์โหลดการดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์คลิกไปเลยเนาะทางดั้มาให้เฮาติดตัง้งกดติดตั้งไปเลยกำลังติดตั้งค่ะจัเข้าจัดเบ็ดข้า โปรแกรมเนาะไว้สำหรับโหลด MP3 โหลดคลิปวิดีโอมาไวจาก y o YouTube หรือ a c e b ุ๊กก็ได้หลังจากเข้าติดตั้งแล้วเขากดสำเร็จเซ็นเขากดออกมาหน่ะนี่เลยเขาจะได้แอปตัวนี้มานี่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 หลังจากนั้นให้เขาเขา u t u b e เนาะเขา YouTube เขาจะโหลดเพลงยังก็เพงลงไปเลยเนาะเอา รถแหร์รถแฮรรถอยู่เนาะเอาเพลงกันเนี่ยเพลงเนะเาะไอเฮ้ากดบอลแซ่เนาะกดบอลแซ่เข้าไปจะออกหน้านี้มากไอเฮ้ากดมาบอลเนาะบอลแบบอปเฮาร์โรดเนี่ยลิกเข้าไปมันจะมีให้เฮ้าเลิกเนาะ MP3 มีซเนาะ MP3 มพีเฮ้าเลิกจะมีตามขนาดของมันตามคุณภาพของมันเนาะ เดี๋ยวทางลุมเนี่ย mp3 อันนี้ก็คือ mp3 เนี่ยตามคุณภาพของพังนเนาะคำภาพสัตภาพแจงเนาะเอาจะมาดาวน์โหลด mp3 มาเนาะเดี๋ยวนี่ใคจะมาเอานี่เนาะคลิกเลย download. ดาวน์โหลดดาวน์โหลดตอนเริ่มดาวน์โหลดนะนี่มันจะขึ้นยังบันนี้ดาวน์โหลดเรวเอาจะมาลองดาวน์โหลด m p 4เนีดาวน์โหลด m p 4เนาะให้คือเกา่เาชื่อคำว่าบันเก่าเนี่ย อนด MPC ทำมาเลยเอา4 480เนี่ยเก็บเลยดาวน์โหลดมันก็จะโหลดให้เข้าโหลดเนี่ยหลังจากที่เขาดาวน์โหลดแล้วให้เข้า เข้าไปเลยก็ได้หรือว่าจะเข้าไปบอลบลอนฟังเพลงของเขาน่ะหรือเข้าไปตัวไฟกัรมือถือถอดซับก็ได้แอปตัวนี้มันโหลดเพลงเลยเสียเงินเสียงยังเป็นแอฟฟีหลังจากเขาดาวนโหลดแล้วเนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์คิดเพื่อเล่นเขาก็เอาเขากดออกเลยก็ได้เข้าบลอนเพลงเนี่เนาะเข้าบลอนเพลงเลยเขาบลอนเพลงเขาเลยมา เรามาเบิ่งเข้ามาเลยพอนี่สแนปทูบวิดีโอเข้าไปเลยเนะมื่อกี้เราโหลดเพลงนี่เพลง่นี้เ,เนะนี่ยนี่ได้แล้วเมื่อกี้เราโหลดเพงเลงอยนะ่างนี้เสนอได้แล้วว่าเข้าไปบนไฟก็ได้ไฟของเขามันจะมีบันเก็บเข้ามาเน่อยมันจะเขียนไว้สแนปทูปสิดเข้าไปจะอยู่บนดาวน์โหลดนี่อันนี้วิดีโออันนี้ MP3 น,นี่ mvc เนาะนเมื่อกี้เ h า w l แพงี้นี่วิดีโอนี่วิดีโอเมื่อกี้เ howl ได้ละเมื่อกี้รถได้อันนี้จะเป็น mvc เนาะ mvc สามเนาะสำหรับสำหรับคลิปนี้แต่ว่ามียังไลไมีแต่เพลงเท่านี้ถ้าดใดมกักหรือถืกใจก็ขอกดไลค์กดแชร์กดสับสกายให้แนนเด้อ ขอบใจขอลาไปก่อนบายบาย